สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่รักทุกท่านวันนี้ช่องสายรุ้งเองค่ะก็มีเรื่องราวข่าวคราวมาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รู้ได้รับทราบกันว่า สำหรับก็ผ่านไปด้วยดีครับเมื่อวานนี้เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 ก็ได้มีการประชุมครม.หรือคณะรัฐมนตรีนั่นเองครับผม เกี่ยวกับเกษตรกร ชาวสวนยางที่รอความหวังว่าสำหรับงบประมาณเพิ่มเติมที่จะจ่ายให้กับโครงการประกันรายได้ใน ครั้งแรกหรือ เฟสที่ 1 นั่นเองที่ใครที่ยังไม่ได้งบประมาณก็ยังไม่ได้เข้าครม.นะครับก็ต้องอดใจรอสักนิดหนึ่งเนาะว่าแต่ก็ต้องน่าจะเข้าแน่ๆอาจจะได้ช้าสักนิดหนึ่ง แต่ก็เข้าใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรว่าทุกคนได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันทั่วหน้าเลย เพราะอะไรถึงไม่เข้าครม.ก็ต้องรอผู้ที่เกี่ยวข้องมาอธิบายในครั้งต่อๆไปและก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สำหรับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่2หรือปีที่2นั้น ก็ยังไม่เข้าครม.ในครั้งนี้ในวันที่ 29 กรกฎาคม 2563 เช่นเดียวกันนะครับผม ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรมากมายแต่ก็ต้องทำใจครับ รอกันต่อไปเนาะ รอผู้ที่เกี่ยวข้องจะออกมาพูดว่าอย่างไรกันบ้างเพราะอะไรถึงไม่เข้าครม.สักทีสำหรับ โครงการประกันรายได้ที่จะช่วยให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา ได้มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพราะว่าช่วงนี้ ก็เข้าใจว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรน่ะได้รับความเดือดร้อน เพราะว่าราคายางที่ตกต่ำลงเรื่อยๆนั่นเองครับผมก็ต้องรอต่อไปครับรอความหวังจากรัฐบาลว่า จะ อนุมัติให้เข้าครม.วันไหนแล้วหรืออย่างไร จะได้วันไหนเดี๋ยวผมก็จะมาบอกกันอีกครั้งหนึ่งครับแต่ก็ต้องรอต่อไปครับแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ว่าจะแน่นอนนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็มาแจ้งข่าวคราวให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางได้รับทราบข่าวอาจจะเป็นข่าวร้ายไปสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มั่นใจกันทุกคนว่า มีแน่มีแน่ นี่ก็จะ สิ้นกรกฎาคมก็จะเข้าสิงหาคมแล้วนะครับก็รอดูประชุมครั้งต่อๆไปครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมข่าวคราวคืบหน้ามีมาอย่างไรเดี๋ยวผมจะมารายงานมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางให้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม